ทุกน้ำตาคือเก่าหั่นแหละ
เอา วิถีชีวิตพอเพียงวันนี้
เจ้าของ
มหาโจเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอ เอาโซ่กล้องแน่โซ่นางนายเพิ่นเบิ่งแน่
ไป
<laughs> ครูบาพาเลาะมื้อนี้บ่เลาะเมืองเลาะทุ่งมื้อนี้
อันนี้ ตาเราพาลอดทงแล้ว
แม่
ไปเบิ่งต้นผักกระเดา 100 ปีเนาะ
ก็เดา
บ่ได้มาแบ่งมูลแบ่งหยังเลย
แม่
<laughs> มาเลาะชมทุ่ง
อย่างน้อย85 ปีแข็งแรงโอ้บ่บ่ทายก็บ่ตึงก็มาขามเนาะ
อ๋อโอ
โอ้้ยเนาะ
เนาะ จะพาไปเบิ่งกกกระเดา กกกระเดาหยังก็100 ปีบ่
โอ้ย
100 ปีโอ้
โอ้ยกลัวเลยนะ
ว่าปีนี้แล้วเกิดมาก็เห็นเนาะ
โอ้เกิดในเงาโค้งมากระเดานี่บ่
เออ
อืม
โอ
เงินมันอัน้นี้ได้อันนี้ได้กัน
บ่
ให้นี่เดินได้
ให้มันนี่บ่
เอออันนี้ก็เดินไม่ค่อยเศร้าได้
โอ้
คนอย่างคอยให้ป้าเรา
สาวเฮ็ดให้เฮ็ดนาเอา
ให้นะเดินเลย
จะได้เอารถไถบ่หรือขุดเอาสมัยตะกี้
จกนี่แหละ
คนเราแหน่ยกนะ
โอ้
ที่บุคคลนี่ได้ อันนี้นั่น
โอ้นี่พักนอกเนาะ
นี่เนาะก็คือ ต้นกระเดา100 ปีเนาะที่คุณตาบอกเมื่อกี้นี่ เพิ่นพามาเบิ่งกกกระเดา100 ปี เพิ่นก็เกิดใน เงากกกระเดาเพิ่นว่า
เออมัน
เงา
ตัวเดียวบัวหอบ
กกกระเดาโอ้
เดียว
อันนี้แทกขนาด
ขนาด
นะ <laughs>
ถามอยู่ว่ามันเป็นแกงใช่บ่
มะขามก็โอ้เกิดทางคางคือกันบ่ มื้อนี้เรามาชมทุ่งเนาะทุ่งนา บ้านนาสันทัด อันนี้ ติดตามอันนี้ เพราะว่าเราไปเลาะในเมืองมาหลายแล้วไปเลาะดูสถานที่ เที่ยวมาหลาย <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาเลาะทุ่ง
ฟ้าลงบ่ตามันคือแตกออกกันที่
บ่ได้
มันเฒ่าวะ
มันเท่า
เพื่อได้
กาบมัน
บ่โห
นี่ด้านหลังของเราเนาะที่เราเห็นก็คือ ต้นกระเดา100 ปีเนาะที่คุณตาพามาดูนะคุณตา โยมพ่อของ มาดามเซ็งเนาะเพิ่นพามาเบิ่งกกกระเดา อยู่หิมห้วย <laughs> จักห้วยหยังเพิ่นเอิ้นห้วยหยังก็บ่ทันรู้จัก อันนี้เขาเอิ้นห้างมดแดง <laughs> อันนี้ เราถ้าเป็น ญาติโยมเราเนาะเวลาต้มปลาหรือต้มอย่างที่มาให้มานาก็สามารถเอามดนี่แหละไปเฮ็ดส้ม ต้มส้มปลาส้มหยังเนี่ยก็ใช้ได้เนาะ ก็น่าจะเป็นผักติ้วหิมห้วยนะผักติ้วหิมห้วย ไว้กินกับป่นกับแกงกับลาบอะไรก็จ้ำแจ่วก็โอเคเนี่ยตัวนี้ ผักติ้ว
ไอ้นู้น
นี่ต้นผักกระเดาเนาะเป็นสัญลักษณ์ของ ความฮักบ่นี่ <laughs> เขาเอามาเว้าอยู่เด้เขาว่าสิฮักเจ้าจนผักกระเดาสิเซาขม <laughs> เนาะ เอาเนาะเขาว่า ฮักเจ้าสิฮักเจ้าจนผักกระเดาสิเซาขมมันก็บ่เซาขมแล้วผักกระเดาเนาะ
เออ
<laughs>
เพื่อนก็เพิ่นมาหาตลอดจริงเนาะ
เออหามันแล้ว
ตกแต่งกิ่ง
อันตะกี้มันหน้าพอมันพ้นหลายเลย
โอ
ปล่อยไปป้าไปพ้นนั่นไปป้าไปพ้นอีกบ่มันบ่ได้
้ อันนี้ปลูกไม้ทั้งเบิดบ่ที่เราเห็นอยู่ทางพุ่นน่ะ
แม่ เออไปป้าไหนมันว่ามันเกิดแล้วน่ะ
โอ
ในยามมัน้ชุกฮอดพ้นฮอดดินมันมัวเท่านั้นก็มี
แม่นบ่จิกตีนต้นม่วงพุ่น
ไปย้ายไว้น่ะ
เป็นยายงัวยายควายก็ไปย้ายไว้บ่
เออเอาไปก็ไม่ย้ายเอาไหนมันสุกเด้ ในนี่เอานี่แล้วป่า
อ๋อในผักกระเดานี่บ่
ก็มันพุ่นเยอะเยอะเบิ่งกกลูก
ไอ้ผักกระเดานี่
โอ้มันเป็นนั่นบ่เป็นในบ่เป็น
กกลูกพุ่น
เอาเป็นไหนแล้วมันสุกแล้วไปกองไว้ในโพน
ในคือกันบ่กระเดา โอ
ไหนมัน้สีเหลืองหรอกพี่ไหนมันยังมัน
เออไปกองไว้โพนกองไว้
บ่แม่นบ่ที่มันหล่นลงอยู่นี่บ่แม่นบ่
ฮะ
อันนี้ยอดใบมันซื่อๆบ่นี่
ดอกมัน
โอ้ดอกบ่
ไหนมันทำอยู่ก้อยนี่
มันหากระดอกนี่เนี่ย
ทำ
คุณแล้วมันมากับเอามากับ
โอ้มันมีหมากอยู่บ่หมากกระเดาก็
นี่
โอ้ย
มีบ่
กระเจ้า
ดอกโพดมาของกนี่นะ
โอ้บ่จักเด้นี่นึกว่า
ไปป้าไปพ้นนั่นป้าพ้นมันเกิดชุมเพิ่นว่านกขี้เพิ่นว่า นกขี้
นี่อันนี้ก็คือห้างมดแดงอันนี้ห้างใหญ่
นี่เรา ชื่อไม้เป็นทางหัวบ่
มดแดงมดแดงส้ม นี่ก็สามารถเป็นอาหารได้ของคนอีสานเนาะ ไม่คนอีสานก็จะทำกับข้าว เอาไปแกงเอาไปหยังก็ได้ อันนี้ก็คือ นี่ ห้างมดแดงส้มเนาะอ๋อปวกขึ้นกกไม้นี่ผลดีแม่นบ่
ผลดี
อ๋ออันวิธีเบิ่งไอ้พยากรณ์บ่พยากรณ์โบราณบ่
เออผู้เฒ่าว่าไว้
อ๋อหมายถึงว่าถ้าปวกนี่ขึ้นเบิด
เออพวกกันต้นไม้สูงน่ะ
ขึ้นฮอดปลายไม้นี่แสดงว่าฝนดี
น้ำก็บ่ต้องห่วงเขาว่าเพิ่นว่า
อ๋อ
กำลังของเพิ่นสมัยเพิ่นดีได้
เออ
แต่สมัยนี้จังแหละ
มันก็สิบ่คือกันบ่
เออยันบ่คือเดียวเท่านั้น
แม่นว่าผู้เฒ่าว่านะ
เออ
เบิ่งปวกเบิ่งหางมดแดง
โอ้คันหางมดแดงขึ้นสูงก็แสดงว่าฝนตกดี
แม่น
ได้การแล้วมักม่วงเบิ่งมักม่วงนั่น
อ๋อ เออ
ทั้งกกทั้งปลายเสมอกันมัดดี
โอ้พยากรณ์เอาธรรมชาติมาพยากรณ์เนาะ
เออ ยันแต่ล้มแนวเดียว
คือว่าแล้วคือเฮา สังเกตมดเนี่ยเนาะคันมดขนของคนหยังเข้าเฮือนเนี่ยโอ้ยฝนสิตกแล้วเพราะว่า
เออ เออ เออ
โอ้นี่หลักการ สังเกตเนาะพยากรณ์ธรรมชาติ
ก่อนโบราณ
ศาสตร์โบราณศาสตร์โบราณ
ความบ่ได้ได้
นี่ก็คือพญาปวก เราก็ สังเกตปวกนะสังเกตปวกว่ามันขึ้นฮอดไส ตอนนี้คุณตาบอกว่าปีนี้ปวกขึ้นสูงถึงปลายต้นไม้นะฝนตกดีปีนี้เพิ่นว่า <laughs> อันนี้ศาสตร์โบราณ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆโอ้เงามันใหญ่ดีเด้นี่
บ่ต้องห่วงเนาะ
ตั้งแต่เงาก็สิโอบบ่หุ่มอยู่นี่
มันนั่นแล้วแล้วแต่เฮาไปนั่งมันบัง
เออ
น้อยๆคือได้เฮาไปนั่งแล้วโลดเลย
โอ้ใหญ่งาม
แม่นสมัยข้าศึกนี่นั่งบังกกนี่กกเดียวแล้วโลดปืนยิง
บ้านโคกใหม่2,000เลย
อืม
เท่านึงเลย ค่อยปลูกมาได้
ม่วงเด้นี่กกตาลกกเตือนหน่อยมันใหญ่
แต่พวกนั้นคนไปกองไว้ ให้มันเกิดอะไรมันใจขึ้น สบายได้ของตาลไม่อยาก
<laughs> เหยียบมันก็บ่เหยียบมันยันปาดมันเนาะ
เราไปกองในมันไม่หลายต้นอยู่ไอ้
มันก็ซ้ำนี่ตลอดมันบ่ห่วย
แต่คนพุ่นนะเขาคาให้หน้าต่างๆ
อ๋อนึกว่าไอ้มันนำมาเสาะบ่วงไวๆนี่เด้
บ่
อ๋อแสดงว่าแต่เหิงแล้วมันก็ซ้ำนี่ตลอดแม่นบ่
รัชตะ
โอ้
เดี๋ยวเอาไม้เฮ็ดสะพานไปหอดพุ่นสองทางอันเนี้ย
นี่โคกน้องนาฝรั่ง
เออ
Arroser le soir.
อือฮะ
Et arroser le soir.
เออมารดน้ำตอนเย็นแล้ว
อ๋อ <laughs> โอเคเลย
บอกว่าอย่าพูดมารดน้ำไปบาทนี้
มาเล่นเนี่ยมาเล่น
เราหยอก
โคกน้องนาฝรั่งบอกว่าให้พระมา <laughs> รดน้ำตอนเย็น
เฮ้ย หยอกเป็นคืออย่างนี้ได้
ฉะนั้นวันนี้ก็เอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการก็ขอเจริญพร